รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงทางสททแห่งนี้ในรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนกับผมหมอกทศพรครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆเกี่ยวกับพลังงานนะครับ ในสัปดาห์นี้นะหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย หรือว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนนั้นขออุบไว้ก่อนเอาเป็นว่าตอนนี้หมอกให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ปั๊มปตทในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับและสถานที่ที่เราจะไปก็คือที่นี่เลยศรีเทพอารยธรรมพันปี แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นไปกับหมอกเลยครับ
วันนี้นายหมอกจะพาเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์กว่า หนึ่งพัน ปี ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ แล้วไปชิมไก่ย่างขึ้นชื่อเมืองมะขามหวานที่ร้านไก่ย่างตะแป๊ะสอง อิ่มท้องแล้วก็ได้เวลาไปเรียนรู้เรื่องพลังงานดีๆจากมะขาม ผลงานน้องๆโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม
เที่ยวไปอนุรักษ์ไป
เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมแล้วก็ออกเดินทางจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ไปตามถนนสาย ยี่สิบเอ็ด ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรก็ถึงแล้ว อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่อำเภอศรีเทพครับ
ตอนนี้นะเราเดินทางมาอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งสถานที่แห่งนี้นะฮะถือได้ว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญมากๆเลยของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาเที่ยวที่นี่ที่เดียวนะฮะถือได้ว่าเราได้ย้อนอดีตไปกว่าพันปีเลยนะครับแต่ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร เราเดินทางไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกันเลยครับ อ้าวสวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับที่ยืนอยู่ข้างๆหมอกนี้ก็คือพี่ธวัชชัยนะครับผู้ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพให้กับเราในวันนี้นะครับผมต้องเรียนถามพี่ธวัชชัยก่อนครับว่าความเป็นมาของที่นี่เนี่ยมีประวัติยังไงบ้างครับ
ในภาพรวมนะครับก็เมืองเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองโบราณนะครับมีพัฒนาการตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับจนถึงสมัยทวารวดี นะครับแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงสมัยที่เขมรนะครับได้แผ่อิทธิพลเข้ามานะครับ
อืม ครับ อายุรวมๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
อายุรวมๆก็อยู่ราวๆพันกว่าปี
จุดแรกที่เราจะไปคือ
คือปรางสีเทพครับผม
ปรางสีเทพนะครับเวลาเราไปเนี่ยเราจะไปยังไงครับ
ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นรถไฟฟ้าไป
ไปรถไฟฟ้าโอ้โหถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบประหยัดพลังงานเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะพร้อมยังครับ
ใช่ครับผม ครับพร้อมแล้วครับผม
เชิญครับผม สวยมากๆมาถึงแล้วนะฮะจุดแรกของเรามีชื่อว่า
ปรางสีเทพครับ
ปรางสีเทพนะครับผมนอกจากความสวยงามของโบราณสถานนะครับบริเวณโดยรอบนะครับเราก็จะสังเกตเห็นต้นมะขามนะครับนี่โอ้โหสมกับเป็นเมืองเพชรบูรณ์จริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนไปเที่ยวไปสอยมะขามก่อนได้ไหม ไม่เอาดีกว่าไปเที่ยวไป อือหือ อันนี้ก็คือปรางสีเทพนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นศิลปะแบบขอมอายุกว่าพันปีเลยทีเดียว
ครับผม
ในอดีตนะฮะปรางสีเทพเนี่ยเขาไว้ใช้ทำอะไรครับ
ในอดีตนะครับตรงนี้จะเป็นปราสาทซึ่งเรียกเป็นเทวาลัยเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าฉะนั้นเนี่ยเวลาประกอบพิธีกรรมนะครับก็จะมาทำที่นี่
ก็จะมาทำกันที่นี่ บริเวณตรงนี้นะครับพี่ธวัชชัยในโบราณเนี่ยเขาไว้ประกอบพิธีกรรมอะไรครับ
ครับตรงนี้ก็จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาฮินดูด้านหลังเราเนี่ยเหมือนเป็นปราสาทนะครับที่เขาสร้างขึ้นเพื่อถวายเทพเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งน่าจะเป็นพระศิวะ
ครับ พระศิวะ
นะครับนั้นก็จะมีการประกอบพิธีกรรมกันด้านในแต่ว่าคนที่จะเข้าไปเนี่ยในอดีตต้องเป็นพราหมณ์กับกษัตริย์เท่านั้นเอง
อืมเวลาเรามองปราสาทเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นศิลปะแบบไหนสมัยไหน
ครับอย่างที่เห็นนี้เป็นปราสาทแบบเขมรที่นี่จะก่อสร้างด้วยอิฐนะครับปราสาทอิฐซึ่งอิฐแต่ละก้อนก็จะมีการก่อวางเรียบนะครับแนบสนิทกันหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับผม
อย่างที่เราเห็นในช่วงฐานเนี่ยอันนี้เป็นศิลาแรง
ส่วนฐานทำด้วยศิลาแลงครับผมเป็นรูปฐานบัว
ครับผมอ๋อเป็นรูปฐานบัว
นะครับซึ่งเป็นที่นิยม นะครับเป็นบัวคว่ำบัวหงายแบบนี้นะครับในตอนนั้นก็มีการสำรวจพบเทวรูปนะครับหลายองค์นะครับทั้งทวารบาลและก็สุริยเทพด้วย
อืม ครับ อืม อืม
นะครับรวมถึงพระวิษณุ
ครับผม
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็นำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
อืมถือได้ว่าเป็นโบราณสถานที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมและส่วนทางนู้นคืออะไรครับพี่
ใช่ ตรงนู้นคือโบราณสถานชื่อเขาคลังในนะครับเป็นเจดีย์สมัยทวารวดี
ครับผม เก่ากว่านี้อีก
ที่มีอายุเก่ากว่านี้อีกนะครับผม
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันต่อเลยครับไป
ครับ
ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีชื่อว่าเขาครังในนะฮะซึ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่เป็นภูเขา
ครับผม ครับ
แต่ว่าเป็นอะไรครับพี่ธวัชชัย
จริงๆแล้วเป็นฐานของสถูปเจดีย์นั่นเองในอดีตต้องมียอดสูงกว่านี้ที่เราเห็นนี่แค่ส่วนฐาน
อืม ครับ อืม
นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะ ขึ้นไปประกอบพิธีกรรมด้านบนตามประวัติแล้วก็คือเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ครับ
คำว่าภูเขา
อือฮึ
นะครับก็คือมีลักษณะคล้ายๆภูเขานั่นเองนะครับคือมี
อ่า
มีดินปกคลุมแล้วก็มีต้นไม้ขึ้น
ครับ ครับ
นะครับส่วนคำว่าคลังชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นที่เก็บอาวุธหรือสมบัติโบราณส่วนคำว่าในก็จะมีลักษณะโบราณตรงนี้อยู่ในเมือง
ผมถามนิดนึงว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลย แต่เรารู้ได้ยังไงครับว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี
จะมีปูนปั้นประดับอยู่ที่ฐานนะครับเป็นรูปคนแคระแบก
อืม ครับ
แล้วก็เป็นลวดลายพันธุ์พฤกษานะครับที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสมัยทวารวดี
เป็นไฮไลท์เลย
ใช่ครับผม
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไป
ครับ
อันนี้เป็นปั้นตั้งแต่สมัยโบราณเลยเหรอฮะ
ใช่ครับพันกว่าปีแล้วนะครับยังอยู่ได้ครับ
นี่เขาปั้นติดไว้กับศิลาแลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นปูนปั้นที่ประดับฐานเจดีย์
อืม แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เลยนะคุณผู้ชมก็คือสองรูปนี้นะครับผม
นะครับ
อันนี้เป็นรูปอะไรครับเนี่ย
เป็นรูปคนแคระแบกลักษณะคือเป็นรูปร่างคนอ้วนพุงพลุ้ยนะครับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และก็ความแข็งแรง
อืม ครับผม
นะครับเพื่อที่จะคอยปกป้องศาสนสถานตรงนี้เอาไว้ใช่ครับ
ถือได้ว่าเป็นการเที่ยวไปเรียนรู้ไปเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนครับ ไปเดี๋ยวจุดต่อไปเลย จุดที่เรานั่งอยู่นี้นะครับก็คือปรางสองพี่น้องนะครับ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คืออยู่ด้านหลังของเรานั่นเองมีชื่อว่า
นะครับเป็นทับหลังนะครับชื่อนะครับชื่ออุมามเหสวน
ทับหลัง สวยมากๆสมบูรณ์มากๆเลย
ครับผม ใช่ครับ
ความสำคัญของทับหลังคืออะไรครับพี่ธวัชชัย
นะครับ ทับหลังจริงแล้วเนี่ยเป็น ชิ้นส่วนนะครับที่ประกอบสถาปัตยกรรมนะครับของปราสาทเขมร
อืม
นะครับก็คือจะเป็นตัวช่วยถ่ายน้ำหนักจากด้านบนหลังคาลงมาสู่ฐานปราสาท
อ๋อ
นะครับแต่ว่ามีการสลักลวดลายเพื่อให้มีความสวยงามรวมทั้งเป็นการสลักเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวปราสาทเช่นภาพนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีภาพของพระศิวะกับพระอุมาแล้วก็จะมีลวดลายต่างๆประกอบนะครับในสมัยของเขมรโบราณ
ครับ ครับผมถือว่าเป็นทับหลังที่สมบูรณ์มากๆเลย
ใช่ครับสมบูรณ์มากที่สุดในนี้
นะครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมในการเที่ยวโบราณสถานนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่จับไม่เก็บไม่แกะไม่ขีดเขียนนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาเอาไว้ถือได้ว่าเป็นสมบัติของชาติเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็สวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับโบราณสถานแห่งนี้นะครับจนทำให้ที่นี่นะครับได้รับรางวัลกินรีถึงสองปีซ้อนด้วยกันประเภทอะไรครับพี่ธวัชชัย
นะครับรับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับประเภทแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและก็โบราณสถานครับผม
ถ้าอยากจะมาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เนี่ยสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับพี่ธวัชชัย
นะครับนะครับติดต่อมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์
ครับ
ห้า หกนะครับ เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด
ครับผม
นะครับทางนี้ก็จะยินดีบริการนะครับนำชมเป็นหมู่คณะได้นะครับ
อืม ครับผมแล้ววันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณพี่ธวัชชัยมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ
ช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย เดินเที่ยวจนทั่วก็ได้เวลาเดินทางไปหาของอร่อยทานกันแล้วนะครับในหมอก็ออกเดินทางมาตามถนนสาย ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สามสิบสามจุดห้า กิโลเมตร มุ่งสู่อำเภอวิเชียรบุรี ก็จะเห็นร้านไก่ย่างตาแป๊ะสองส่งกลิ่นไก่ย่างหอมๆมาแต่ไกลเลยแหละครับ
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยกันแล้วนะครับผมที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนอกจากมะขามจะขึ้นชื่อแล้วนะครับที่นี่นะครับยังมีเรื่องของไก่ย่างที่ขึ้นชื่ออีกด้วยนะฮะวันนี้หมอก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้เลยครับไก่ย่างตะแปะสองครับไปดูว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรเด็ดกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับมาตามมาเลย โอ้โหคุณผู้ชมครับไก่ย่างร้อนๆฟันฉุยเลยนะครับนี่ โอ้โหหอมมากๆเลยอ่าวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปต่อกันที่โต๊ะเลยครับ แอบจิกไปไม้นึง อือหือและที่นั่งอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือพี่นกเจ้าของร้านครับพี่นกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะครับต้องถามก่อนครับว่าเปิดมานานหรือยังครับที่ร้านนี้
เปิดได้ ยี่สิบห้า ปีอะค่ะ น่าจะเริ่มค่ะ
ยี่สิบห้า ปีแล้วเคล็ดลับความอร่อยของไก่ย่างตะแป๊ะคืออะไรครับ
ก็คือสูตรของคุณพ่อเองอะค่ะ แล้วก็มีที่ที่เครื่องปรุงที่เห็นเมื่อกี้อะนะคะนั่นแหละของคุณพ่อเองคิดค้นทำเอง
อืม อืม
แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ
ครับ
ของท่านเอง
โอ้โหเห็นอาหารเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารเลยก็แล้วกันครับ
จุดเด่นอีกอย่างของร้านนี้ที่ไม่เหมือนใคร อยู่ที่น้ำจิ้มสูตรเด็ดเผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อย เข้มข้นกำลังดี มีให้เลือกสองรสชาติตามความถนัดลิ้น เอาในหมอกถ้าทางจะติดใจจนวางไม่ลงใช่นะ
พี่นกครับอร่อยมากๆเลยครับถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วมีโอกาสเนี่ยขับรถมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยากจะมารับประทานร้านอาหารไก่ย่างตาแป๊ะเนี่ยมาได้ยังไงบ้างครับ
จากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณร้อยกว่าโลนะคะ
อืม
ก็ประมาณสามชั่วโมงก็จะถึงตรงนี้ค่ะ
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
มีค่ะของร้านตาแปะสองนะคะ ศูนย์ห้าหกเก้าสองแปดศูนย์สองหก แล้วเบอร์ของพี่นกเอง
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดสามสามหนึ่งหกห้า
ครับผม
อันนี้โทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
อร่อยแบบนี้นะครับหมอก็ขอมอบประกาศนียบัตรให้เลยครับพี่นกครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ